นะคุณ
โอ้ย
นะครับ
ดีเลยแสบเป็นแสบ
พบพ่อกันอีกแล้วครับ วันนี้ หมูหันครับผม
อืม
หลังจากเสร็จงานแล้วครับ
มัน ไปไปเขา
สุดยอดการันตีได้เนาะ
การันตีเลย
เออ กินมิตรพี่น้องน้ำกันนะครับกินน้ำกัน โอ้ย
ขับรถไปเอาอัน
เนี่ยใส่อีกแล้วชีว่าดิ
เออชิริพ่อเนี่ย
ขับรถไปเอาไปรถไปเมียมันจะโตมอเตอร์ไซค์
พ่อโอ้
ก็ง่ายนี่เด้อยู่ใจ
เออชิริพ่อเนี่ย
นี่ครับ
เห็นแล้วเนี่ย
โอ้ยตะโกนมัน
ไม่คนนะบ่มาบ่
โอ้ยตะโกนก็ตา
มาแล้วมาแล้ว
ไปนั่งก็ได้
เออมาเดี๋ยวให้ให้เอาอัน
ไปลองได้ของมาไป
เดี๋ยวนอนไปเลยเดี๋ยวนะ
นี่
ยังไงว่าเขาเนี่ย
อยาก
พ่อขึ้นไปนะ จาน
โอ้ยหมู
จานอะไหม
เอาจานมา
ร้อย พันแปดครับตัวนี้
พันแปด
พันแปด พันแปดข้างในได้เบิดเด้เนาะ ข้างใน
พ่อใช่ผู้ใดก็
จานจาน
เสียต้อง
เออ
จานเลย
ผู้ใดผู้เสียต้องว่า
มือ มือหั่นเฮาครับ
มาที่เนาะ
มือหั่นเฮาครับ
หั่นเดือนละหลายอยู่เว้ย
น้องหมา
หั่นปลายมันก่อนเนาะ ยานกินบ่เบิด
ยอดเลยครับ
กินเบิดจะเป็นเอาใหม่ โอ้ยเป็นจะแซ่บ
จานมานะคุณเลยใช้ไปอีกตัวนี่นะนะพ้นเนี่ย
อืมครับ ยอดสุกอยู่ตัวละแม่น อืม
บ่ต้องห่วงจนบักกรอบ
ยังหัน
มามาครับมา
โอ้ยจนบักกรอบ
มันสิบ่อยากเอาอีก
บ่
ก็เห็นหน้าเรียบซะเหลือเลย
จ้าจัดการเลยจ้าว่าต้องหันว่าซั่นมันสิบ่งามคือเขาว่าซั่น
บ้านฟังแบบว่ามาหันเลย
โอ้ยเอามาหันเองจะจะ
บักกรอบงานบ่งานเท่าเก่าติ
อืม
มึงนั่งได้ไร
มาเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาอยู่
มันว่าบอกว่าจะว่ามากินบ่
เอาอันนั้นดิเอาอันนั้นไปให้เจ้าพี่แกง
พี่แกง
มามาหันหน้าเท้า
มา
มาครับมา
โอ้กินน้ำหมกกินอาหารหมูนี่
ครับน้องใหม่
เออซื้อที่พ่อเราอ่ะ
มัน
บ่มีเบอร์เด้
เออ
มันหมุนหมุนหมุนนี่ใครไปกินท่านแม่
โทรบอกเราที่ไหน
ผู้ใดมีเบอร์ซื้อของด้วยบ่มีเบอร์ดิ
กูไปซื้อของห้องอีเล่นมาเอิ้น
มาเอาเจ๊
เอิ้นใจขายใหญ่ๆไปกินน้ำแดงเออหัว
ผมก็ว่าไปปิดอะไรเงี้ยเนาะ
ที่แม่ใช่รู้จะถือว่า
โอ้มันบ่แซ่บ
มันเอากระเป๋ามาแล้วต้องเก็บกระเป๋าป้ามา
อันอันต้นจักบาทกับหมูนี่
พันแปดครับ
ตั้งแต่เรียบร้อยหันให้น้ำ
แมนครับ เครื่องในก็ได้เด้เลือด
ว่าเนี่ยว่าเขาให้เจ้าคน
น้ำจิ้มเขาให้บ่
เขาให้หมดเลย
แล้วตอนอะไรเล่าเออโอ้ย
คือว่าไหวแต่ว่า
ทำเนี้ยเนี่ยดิแล้ว
สิมาขามาคว้างเลยก็สิกินเม็ดผีเม็ดเดียวมัน
เออแมน
เอาสไป
พ่อสั่งเนาะ
พ่อซื้ออยู่อะไรนี่
ฮะ
พ่อซื้ออยู่
กับพ่อสื่ออยู่ครับ
บ่
พอดีเลยล่ะ
เจ้าแล้วว่า
พ่อสื่อพ่อบ่บ่พ่อสื่ออยู่แมน
เอาเบิ่งแล้วนี่มันกับไฟเนื้อนี่มันก็
ครับไม่ใช่เลย
พ่อซื้ออยู่ดอก
ไม่อย่างเลยน้ำมันก่อน
เอาไหมแล้วก็เอาไหม
เขายังให้สูง
นั่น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 บ่หลับนะบ่เราใส่จาน
คือว่าหิใช้จานคือคือคือจำจุกันสี่โมงก่อนยังวันไหนวันกิน
เว้ยเดี๋ยวหนาไปสั่งแน่มัน
เนาะ
เดี๋ยวมาหาเห็ดมันอย่างแล้ว
สบายสบายเลย
โอ้ยหั่นล่ะมันเห็นความคิดของคนบ่คือกันเด้แต่ละคนแม่
น้องมาหาได้หมด
คนลางคนนั่นว่ามาปิ้งกินน้ำ
จานมันไม่ใช่น้ำจิ้มไปอีพอนะ
วิ่งน้ำหนามือ
คนลางคนว่าอยากกินลาบกินน้ำมันมันสิไปถือกันคนเอากินกินกิน
นัวอยู่บ่ลุยนาน
โอ้ยมันก็ผิดใจแล้วคะแนวน่ะ
โอ้โหจานใส่จานนี่
นี่
ไปหูไปจะไปเฮียโรคแต่สาร
เอามันมีดก็อันนี้
เป็นมีดบ่เขาได้ยังว่า
นี่ก็เขาโคตรแห้งเอากันมาจับเอา
เออใส่แก้วไหมลูกนะกินก่อน
เอาไปกินไหมล่ะเออเนี่ยดอกนางกิน
อย่าสิว่าบ่ยากกินเนี่ยตัวการมันตัวมันยากคือตัวการกินนี่แหละ
เออมีเราแก้วเป็ดเนาะ
เอาส่วนไหม
ที่ได้ส่วน
อ่ะแม่นก็มันอีหลีเว้ยว่าบ่ใจดำจิ้มก็แซ่บมันว่า
ว่าถือเด้นี่
เขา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 เห็ด
มันก็เลาะสรรหาเห็ดหาเนาะมึง
เอาเขาเห็นอยู่หมองมันเว้ย
ก็หาไฟเงิน
เห็นมันจะกินอยู่หัวสนามบินน่ะ
ที่บ้าน
หมองเขาอย่างเขาหันไหม
เอามาแม่ไปใส่ละ ไอ้ลูกอยู่ไปไม่กินก๋วยเตี๋ยวว่าสั่น
ดีดีมันดีดี
เอาหลานอยู่ว่า
ว่า นะ เครื่องปรุงเขาดีว่ะ
หอมดีมาก
อืม
เย็นบ่ได้หัวการกินมาไหนหวาน
มายังไปกินเขาก็ยังกิน
กินของเงี้ยบางคนกินน้ำเยอะจังนะเรากินก่อนมันเด้อ
มากินหมู
ปะเทียมันจะกินพูนสามถุงสี่ถุงนะคะ
เขาเกี่ยวข้าวครับ
มาเร็ว
เว้ยนอนแม่อย่าง ถ้ามึงอยากน้ำตาพี่เพจมึงก็มาน้ำเด้อไป
อย่ามาเร็วคนสิเมาหาปลาพี่เพจกินมาโลด
โอ้ย
โอ้แต่
เก็บเรียกมึงแห้งลูก
บักสีนี่ก็เมาว่าตายแล้ว
อ่า
ครับ
เรียกมึงแล้วเลย
แกบอกเครื่อง
มามามันมัน
เอามาเขามากิน
เอาเบิ่งเนี่ยแซ่บคือยังเนี่ย จะไปเฮ็ดเฮ็ดหยังอยู่หันนั่น
ตามมันนะคนนี่
ตามตาม
เจ้าตาม
ไหนล่ะผู้บ่าวมันขึ้นนานมากเลย
เครื่องในมันก็มีแล้วคนลวกไม่เบิดละ
ยัง
ไปแม่ไปล้างข้างในห่วงบ่
เครื่องในครับ
ยังไงก็เขาก็ย่างมาให้
บ่
เขาเขาล้วน
หน่อย
ลวกมาให้อย่างดี
ไปแม่
ก็ละสั่ง
ไปก่อน
เทั้งเลียดเทั้งนั้น
สองจานหน่อยเนาะ
มีเลือดพร้อมเลย
ก้อยจังได๋ล่ะไผสิก้อยเป็น
ทำแค่ตู้เอา
ก้อยบ่เป็นดอก
เดี๋ยวให้เรากินสักก่อนให้เรากินสักก่อน
ก้อยบ่เป็นเด้
กินแล้วก่อนกินแล้วก่อน
เออ
โน่เจ้า
บ่ได้เอามากันก่อนสิกินก่อนก็อิ่มก่อน
เออมันจะเฮ็ดบ่เป็นดอก
มันสิเย็นมันสิเย็น
กินหมูสักก้อนกันเนี่ยมันจะเผ็ดนะนะที่ตำ
มันจี มันจี
เอ้ามันมันมันกินอิ่มแล้วเฮาก็แล้วเนาะ
บักหุ่ง
ไอ้ลูกจะกินข้าวนั่นเด้อ
เท่านั้นก็ปลาถิ่มโลดแล้ว
อ่ะเดี๋ยวเรื่องมัน
การรอคอย
จะนั่งใส่มันนั่งหั่นบ่ อ่า
โอ้ยสีนี่พอบ่กินกินบ่เป็น อันนั้นเรื่อง
ปล่อยผู้บ่าวได้ผู้สื่อน่ะ กินเนี่ยกินเนี่ย
อ่ะข้าว
บ้าเลย
ว้าวหนองนี่แหละ
กินก่อนมันจะได้กิน
อืม
เที่ยวไปรอแต่เสือบอยู่มันจะได้กิน
กินสักก้อนแน่เลย
เออพ่อแล้วนะ
จะให้กระจายกันหลายมันบ่แซ่บ
แซ่บ
มันก็บ่มองนางนี่จะมาจุ่มกัน
เฝ้ากับเฝ้าอยู่ยันหมูเย็นนี่นี่
ไป
ก็อ่ะตามมากปุ๊บ ไปตามไร
นั่งลง ยังไม่ได้กินมาถึงเลยขนาดเดือน
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวกินไปว่าจะสั่งให้ไหมเดี๋ยวเอาข้างไฟอยู่กัน
โอ้จะไปหาอย่างนี่ทางนี่
ไปย่างย่างผลผลมันพิสูจน์เขาเปล่า
เสียรถดิ
เพราะว่าเขาอบมาดีๆแล้ว
โอ้จะในข้าวหัน
เออบัดนี้ไปย่างน้ำติดปีจะเพชร
หน่วยทำกันแล้วก็เผา ต่อไป
แซ่บหลาย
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 แซ่บหลายเรื่องซ่อน
แซ่บครับ
คือคือจะโดนไหมเนี่ยคือคืออย่างนี้เนี่ย
ครับแซ่บครับ
ไปเรียก
ครับที่สามเนี่ยเลย
ที่เขาเด็กจับมาเบอร์โด
มันเห็นแก้วน้ำมาป่ะ
อันนี้เคยอยู่นี่แน่จองแล้ว
เอาเห็นก่อน
ว่าเดี๋ยวก็มากิน
เอาคาลับก่อนกินอยู่ก่อนกิน
ว่าจ้าหนองไม่ใช่
เอาหลานลูกเลย
มันด่าห้าครั้งหันอะไรก็ทุบก็คือหมด
สี่ชั่วโมงเนี่ยนั่งหันอยู่
มึงไปถามอ่ะ
เขาว่าหันเพิ่นว่าที่ชั่วโมงกับหมูตุน
เขาจะกินไอ้หมูหันตะกี้สิหนังมันมันจะถึง
บอกว่าไง
เอาลูกลูกลูก กูบ่อยู่ที่ละมันกูบ่อยู่ว่ากิน
อืม
ใช่กูหือไม่เห็นเองว่ะ
เฮ้ยอย่าไปซื้อแล้วบ่เนี่ย
โอ้ย
ไปซื้อให้เอฟให้ที่ขายให้มึง
ขายจีดำนุ่มหลวง
บ่แล้วก็ไปเอิ้นผู้มาขายอีก มาตัวเจ้าอยู่กองไฟหั่น
มันซื้อหยอดนะบอก
อืมเอาไปแล้ว
ครับ
ก็
เรา
อืม
รูปด้วยนี่
เจ็บเลย
แล้วเจ้าแต่ว่า
รถไปหน่อยกินหันหมู
อืมโอเคผม
เรื่องฝันเห็นปะหน่อยทุกคน
เฮ้ย
ฝันเขาฝันให้ฟังบ่
นั่นน่ะฝนนั่นเนี่ย
เออมากินแล้ว
ฝันว่าเห็นเฮียนเก่ามาแต่เฮียนพันธุ์ครับเฮียนเก่าสัญญาณขึ้นมามีคนมาห้อยไปแต่ไหนฮะนี่เหรอ
เออนี่แค่เนี้ย หัวช่วงหลอก บางเราเครื่องกินโซดาไหม
เอ้ยแม่น
ว่าหนังมันก็กรอบดีเหรอวะ
เอาเกินเนาะ
หนักกว่าปะเว้ย
เรื่องไง
มาให้ไปเรียกกินน้ำในเด้อเรา
เออ
สปายแล้วกินสปาย
บ้าเขา
เรากินแล้วก็กินไม่ได้
อ๋อนี่มันก็มาแล้วมา
นี่แม่เจ๊คน
เป็นได้ไปเรียก
ก็จังหวานี่แหละ
ยังไงเนาะเพิ่น
ใช่ใช่แต่ทางมัน
เมื่อต้มไก่บอก
บัวบัว
เกีย นักเกียกับโหลโทษ
น้ำจิ้มก็แซ่บน่ะ
เขาจะเอานั้นยังก็เอา
เอากระสูตรของเขาเว้ย
พริกแกงไปช่วง
หวานไปหน่อย
สูตรของมันนี่
พริกแกงไปไว้บ้าน
ไปทรงพระทรงเจ้าข้างในแล้ว
เค็มหวาน ต้องซีฟู้ดตัวนี้นะ
ในช่วงหน้าเนี่ย
คอยดีกว่า
แค่กับไปนั่นหรอก
จะไป
บ่เอาฝีมือเอาแต่ต้นฝีมือ
อืม
ทรงอยู่ไม่ได้ไม่ขาดบ่ขาดได้ขันมีพระ
เอาแต่ต้นฝีมือ
แซ่บ อ่ะวัดจ้อง วัดจ้องนึง
เออ
ลูกเอาหรอวะ โอ้
ก็หันขางเลยมันคือหยังเลยเหรออ้วนหนาเขาไม่ได้มันหยังหรอก
อายเนาะอายพ่อเฒ่า
เนี่ยอะไรก็อื้อหืออื้อหือวะ
ปรุงไว้แล้ว
อืมก็ใช่ก็หายอยู่หรอ
ผมก็อยากอยู่
เดี๋ยวก็ไม่ดูละป้าปังเบิดเดือดกินอยู่แถวนี้ก็ยังหมู
น้ำตาลอยู่ไหนป้าเลียง
โนโนน้ำตาลก็ได้
บ่ใส่บอก
บอก
มา น้ำตาลโน้น้ำตาล
สารที่ซื้อดอกคาคิดว่าอยากใส่
แม่นรถทั้งอื่นมันได้นะ
เขาเห็ดดีนะมาลูก
อืม
ซุปเด็
รู้ว่ากูมองแล้วว่ะ
ตัวละพันแสนก็กินเยอะ
เนาะ
ตัวละสองพันเสียเท่าก็แพงกัน
พันสองพันแปด
พันแปด
ความกินบัว
อืมอืมอืม
อืม
อืม
มือเราอีก มือเราอีกตัว
เอาให้ก้างอ่ะ
เสียมันว่ามือเราอีกตัวนึง
เดี๋ยวมันว่างให้ก้าง
เอาจกไปอีกน้ำเขาในมันมันนั่นมันอย่างไรฉัน
เอาให้เราเอาแล้วก้าง
นี่หยังล่ะ
เอาจกเข้าไป
ก้างหมู
จกไปอีกเอาไปหาลูกกองในเขานั่น
โอ้ยเสีย
ว่าเขากินข้าวได้มือนี่
ว่าย
เอาไง
เนี่ย
มันกระโดดกระโดดมาว่ะเนาะมัน
ไม่เราไปนั่งเลย มองเห็นยังอยู่วะ
อืมไม่ไหวเหรอ
เอาร้านให้ลูกไปกิน
เอาน้องมันกินนอนไปกินก๋วยเตี๋ยวว่ะ กินกับพวกกินไป
มันไห้ก็ยังไหนอีนั่นมันเป็นหยัง
แต่พอเห็นแม่มันแท้ๆมันก็อยู่อยู่
เอาไปอยู่ที่ไม่ได้สี
บางครั้งมันก็เอาโทรศัพท์เลี้ยงมันอยู่หันมันก็อยู่อยู่
ทีนึงจมมันห่อ อันนี้มันก็ไปหันไปยกปูมันมันคือกันต้องสงครามมันไปเบิ่งเนี่ย ใช่
มันก็ไป
มันหนาที่งาน
ใจประจำ
เออมันได้ใส่หยามันก็นะคุณ
ใจประจำ บอกเพื่อนว่าเขาอยู่นั่นเนาะอ๋อมันคือไง
นอนก็ไปเสาฟ้าที่นอนข้ามมือไปเสาจีหลานรับข้ามมือบอก เขาจะหลานจีหลาน
นี่หนูว่าอยู่บ่
ให้ดีแล้ว
ไม่เบาบ่บอก
ก็น้ำปลา
เพียงนั้นมันนั่นแน่
ก็น้ำปลา
มันน่ะ
ขีดจวดโลด
ตีมันไถมามันก็แล่นมันคนไถมา
ออกหวานหวานเลยเนาะ
ลูกหลานย่ายหนูมานอนรถตื่นรถหน้าแดนหลังนะหนอกแดนออกของ
เราก็นั่ง
เอาลงมาละ
แม่ตี
โซดา
ไว้ว่ารับไปไปนะ
โซดาเอ็มร้อยเอาลง
ทั้งผัวทั้งเมีย รอบแรกกับผัวเห็ดขวง
ก็น้อยยาทำ
แม่เลยเนาะ
บอกเลยผมเอา
บ่
น้อยยาทำ
โอ้ยาวแล้วแขนขาเข้าไปถึง
แม่น
เกี่ยวกันยังมั้ง
น่าจะพูดกับบัตร
อ่ะบางน้ำก็น้ำปลา
โอ้ยมันจางฉันบ่
แม่นมันออกหวานครับอันนี้
อ่ะน้ำฝนในละหมูเข้าก็ไม่ละฝนจะไปทำอีกจานนึงเอาส่วนหนังเท่าไหร่
บอกโทษนะ
เอาส่วนแบนเนาะ
เที่ยวเลยเนาะ
อย่าว่าชวนอย่าว่าชวนข้างหลังมันดิ
เออส่วนนั้นเท่านั้นล่ะ
อ้าวนี่บ่เมาบ่
เออ
ผมเอาแล้ว
เออกล้วยบ่ได้กินข้าวเหนียว
เออ
นะ
เราก็หมูบ่ค่อยถือกันนะมันยังนี่
กินเขาซื้อเจ้านั่นหมูมันกินเหล้านั่นเจ้าท้องบ่ดี
กินน้ำกันนั่นล่ะ
บ่ได้ ก็บ่ถือกันกับหมูปานใดตัวนั้นเรื่อง มันกินเหล้ากับหมูอะไรตัวนี้
มูนจาน
ก็บ่มามาที่
เออกูให้
บ่
มามาแล้วกินเหล้า
บ่ให้โดนเลย
กินก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวกิน
หมูกับเรากับ
บ่หมูล่ะ
กินน้ำกันไปเลย
ว่าท่านได้ในห้องผมเนี่ย
โอ้ย ไม่ได้พูดแก้วแล้วก็เครื่องผมเนาะ
ถ้าร้านหน้ามาท่าน
เออ ลุงว่ารัก
เพื่อนถ้าหน้องขยกเราเลย
ถ้ากวางให้วนไม่
ไอ้ชนะบ่
แต่ว่าไปทิ้งเงินไปแล้วกวางให้วน
ไม่ใช่นะใช่นะแถว
นั่นแหละคนเนาะ
อืมไม่ไม่หรอกนะ
มันก็ไม่กินอ่ะ กินกินกล้วยจะลำมันไม่ว่า
อ้าวเว้ย
อันนั้นเพราะว่าน้ำมันขังอยู่หันเขาเทลงไปหัน
ว่าเพราะว่ากินขี้หมู ไปว่าหาอยู่ต้องวันถามแต่ก็ไม่กินมาได้
บ้าเขาเฮ็ดแห้งเฮ็ดสะอาด
คือว่าเขาเจ้า
คือใส่หมูนะ
เออนั่นแหละลาบคนมึง
เอาแบ่งมาอีกน้ำอาจารย์แบ่งจำหงแม่หวนคนไปหาลูกกล่องลูกงูแบบ
ว่าแบ่งหลายหมดแส
อยากกินข้าวอยากกินข้าวกินข้าวไว้
ไม่ได้
เอาเอาไอ้กองนี้นี่
ไปอย่าง
เอามาพักไม่ไอ้กองนี้เลย
ฟังยังกินให้
ฟักเนี่ยเขาบูบอก
ผลอาจารย์มาแบ่งจำหงไปหาลูกกล่อง
มามามา
ก็ที่บ่ได้กินแล้วผู้ว่า
เออ
โอ้ย
เอาไปยังโตเหรอ
นั่นเป็นเครื่องตัว
ตัวหยังพ่อนี่เป้ากินเป้าเว้ยเป้าไปกินเนาะ เขาจะได้กิน พวกนี้ก็ใส่เอาใส่เอา
เอาเลย
เข้ากัน
เอาแบ่งแบ่งคำพูด
เออแบ่งจำหงมาเออ
นั่นจะบอก
เออ
นี่
นี่แล้วก็มากเลย
เอาไงเราเขาเปลี่ยนมือดิ้น
เรามาจิ้ม
เออ
นั่นแดกหมูจะกินกูว่าแดกหมูเป็นว่าเราอันกลมหนึ่ง
เอาเพิ่มคำพูด
กูแดกหมูกูว่าได้กูว่าเราด้วย
เอา
เป็นลูกกล่อง
ว่าบอกเอาโทษถามไปโทษละพันก็พัน
โอ้ยไม่นั่งได้มันถูกไก่ของก็ได้ ของอยู่พูน
แล้วพี่แล้วพี่
ของอยู่พูนนี่
เอาพัดลมมาลำเลย
เอาทั้งพูนเอาเขาจะไม่หลับ
นี่นะย่างอยู่นี่ เดี๋ยวที่มีอยู่เมนูเครื่องใน
เอาไว้ดู
นี่แต่ลูกกล่องก็รู้ว่าจานเอาจานที่สองแล้ว
เราเบิดใช่ไหม
เราได้ฟังเรา
เราไปเรื่องกันหมู
มาแม่โอ้ยคน
เออมันยังจงไหนเบิ่งอยู่
ไม่ใช่เฮ็ดตาหนึ่ง
หมอหำมาหำ
ตัว
เอาเราจะกู้มาหลับแม่
มาจ้างจีนยากแต่ของ
อืม
จะไปลาบ
จองไว้
แล้วไป
แห้ง
ไป
ขันเนาะ
น่ะซุปนี่ก่อน
ขันเลือดอยู่นะ
นี่
ลาบเลือด
สีขาวหรือขาวสีดำนี่จับเอาเล
ลาบเลือด
ยเดี๋ยวนี้นะน้องเรามาแล้วเพราะว่าเราเบิด
จะสิมาถึงหมูหลาย
ยังมัน
ก็ให้
เปิดเปิดว่าเขาเห็นเจ้าเบิด
เห็นอยู่
หลอกมึงยัง
ก็อันนี้พอเป็นก็เปิดเบิ่งซื้อ
ต้องเอาตัวนั้นกระซักไว้อยู่นี่
โอ้ยหอใส่เนาะ
แต่พัดพระอุ้มเขายังเห็นเจ้า
โทษแม่โทษแม่โทษได้คนเดี๋ยวมึงเราโทษอยู่
เออขอโทษอยู่
เร็วๆวันเถอะ
มาแล้วมาแล้ว
อืม
ครับ จี พี เอส มาหรอก
มาแล้วคิวไว้เลยค่ะ
อันมือแรกเอาอีกอยู่บ่
เอาอยู่ครับ
มือแรกเอาอีกอยู่บ่
นะ
เดี๋ยวมือแรก
เสียนอนอยู่ในเพิ่นว่าเดียวอีก
อืม
เออกระโทกระโทษมากโทษไปเซเว่นเลยเด้อ
เอาอย่างที่ลาบเป็ดดอก
โอ้ลาบเป็ดนี่มันได้คั่วขนาดนี้
ขั้วนะ
ถ้าเป็ดกันนะ
ขั้วไว้แดกมันเมาก่อนมันเออเฮ็ดไว้ไว้แดกเมาก่อน
เป็นหา ดาวเนาะแม่นอยู่
มันทางนี้
กินแล้วมื้อแรงเดี๋ยวก็สิซื้อเป็ดมาเองดอกคันนั้นน่ะ
เออเรา
ซื้อเป็ดมาเองเลยเอาเป็ดมาว่าเลยเขาไปใจ
โล เออนี่เราขาดด้วยเนี่ย
บ่กูสิซื้อเองกู
ซื้อเองนะเบิร์ดเอาเป็ดไม่ได้ใจแม่แม่ไงเป็ดไม่ดอก
โอ้ยแม่นว่าบ่ได้เปลี่ยนกันลิ้นเอาบ่
โอ้ยตอนนั้น ตอนนั้นนอเป็ดหน่อยสองตัวหนึงบ่คันสั่งกูแม่นบ่
บัดนี้บัดนี้เปลี่ยนมือลิ้นได้บ่เนี่ย
เออแม่นบ่
แม่เออ
ซื้อไม้อันลูกให้หลานนะกินน้ำเนี่ย
เออซื้อแม่ลูกหลานกินได้ไหม
เออตอนนั้นมันว่าซื้อเป็ดมาแน่เด้อ
เออ
จะให้ซื้อว่าเอาว่าเลี้ยงเป็ดเฮา
เอาเป็ดมาเลยเรื่องแม่งยังซื้อเอาลูก
แม่นหวาม เฮาก็บ่มีหยังแล้วมีแต่น้ำละเฮา
อืม
ไปแจ้งไอ้แม่ให้เป็นก็สองตัวแบบลาบไม่พูดจะแตก
แล้วเออเอาตัวเดียวเอานิดหน่อยเลยล่ะ
เนาะ
เดี๋ยวก็พ่อไปใส่ ลาบสารคาม
ลาบตอนไหนนี่ข่อยโอ้ข่อยบ่มาเนาะ
พี่กายมากินแล้วก็ไปเรากินแล้วเก่าเออไม่เคยกินนะ
ก็บ่กินก็สองคนนี่กินลาบอุดร
เออ
คือเก่าหำคือ
บ่แซ่บ
มันเอามาสองตัวเลยแม่โว้
แม่นบ่
ยาวมาหลายหลาย
ย
ลาบอุดรบ่แซ่บ
เวลาว่าเหมือนไทยบางหน้าก็อัน
บ่ลาบอุดรกูลาบร้อยเอ็ด ว่าแม่งกูจังหวัดเด้อลาบอุร้อยเอ็ดแบบฟักคาใส่นะลุงกล่อง
อู้กระเพาะเจ้ากินแล้วบ่กระเพาะป่า อะลุงพล
เออเออเออ
ละผล
ทั้งเทีย
ลังเดียวเลย มีการลังเทียอีกเนี่ย
กินแม่เจ้
บ่
เราขาวบ้านหาเราแดง
เดี๋ยวเปล่าดิ
มันก็ขายให้เด้อ
บ่บ่มันยิงยาได้หน่อย
ซื้อเลขสองเทียคุณเจ้า
คือร้องเสียงขบวน ปัจจัยค่าเขาอันสอบรถให้อีกเมื่อนี้หกร้อย
มึงเนี่ย
แล้วแล้วบ่
หลานก็หอดบ่กิน
ยังเครื่องตัดหญ้า
เดี๋ยวมาเบิ่งเด้อ